ขึ้นตรงบ่อน้ำนะ
ครับสำหรับญาติธรรมที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ท่านใดที่ประสงค์จะชมพื้นที่นะครับ สามารถที่จะเข้ากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ ในทั้ง
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า
นะครับ
วัดป่าดงหนองตาลได้รับการฟื้นฟูถากถางให้เป็นที่พักสงฆ์โดยพระอาจารย์ประสงค์ซึ่งได้เดินธุดงค์มาปักกลดปฏิบัติธรรมบริเวณวัดป่าดงหนองตาล
เสาก็ไอเสานี้ไม่แน่นเลยท่านผู้ชม
และได้ชักชวนคนเฒ่าคนแก่ที่มีศรัทธาต่อ ร่วมกันสร้างกุฏิที่พักเล็กๆขึ้นมาข้างบริเวณใกล้ๆกุฏิเก่าของวัด
เสาหนีบ นี่นะบรรยากาศท่านผู้ชม
ซึ่งก่อด้วย
วัดป่าดงหนองตาลเนี่ย
ศิลาแลง ก้อนใหญ่ ปัจจุบันเป็นบริเวณที่ตั้งของพระอุโบสถ หลังจากนั้นวัดป่าดงหนองตาลก็ได้มีพระจากที่ต่างๆหมุนเวียนเดินธุดงค์มาพักจำพรรษาแต่ก็อยู่ปฏิบัติได้ไม่นานก็เดินธุดงค์ไปยังที่อื่นๆทำให้วัดไม่ค่อยได้รับการพัฒนาเท่าที่ควร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พระอาจารย์วิษณุสัตตมโนซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านได้บวชและมาจำพรรษาที่วัดป่าดงหนองตาลซึ่งปัจจุบันท่านมีพรรษาการบวชรวม สิบแปด พรรษา ท่านมีความผูกพันกับวัดป่าดงหนองตาลมาตลอดตั้งแต่เด็กๆเนื่องจากเป็นวัดที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านและที่ทำนาทำสวนของครอบครัวท่านจากการที่ท่านเป็นพระนักคิดนักพัฒนาโดยมีหลักยึดมั่นที่จะปฏิบัติอย่างมั่นคงทั้งในเรื่องธรรมะและด้านการพัฒนา จึงได้นำพาญาติธรรมมาสร้างห้องน้ำทำกุฏิสร้างพระพุทธรูปประจำวัดและดำเนินการสร้างพระอุโบสถ ปลูกป่าจัดทำสวนปฏิบัติธรรมทำให้วัดป่าดงหนองตาลมีความเจริญเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
วัดป่าดงหนองตาลท่านผู้ชม
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับคณะสายบุญญาติธรรมทุกท่านนะครับ
เนี่ยบรรยากาศท่านผู้ชม
ที่เดินทางมาร่วมทำบุญสร้างกุศลนะครับ ที่วัดป่าดงตาลเรา ท่านใดประสงค์ที่จะชมพื้นที่นะครับ ก็สามารถเข้าชมได้ทั้งตั้งแต่ส่วนบนนะครับ ส่วนบนที่ด้านลงมาจะเป็นส่วนของ บริเวณอุโบสถวัดป่าดงตาลของเรา ซึ่งภายในจะมีพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานอยู่นะครับ ซึ่งเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ประทานมาจากสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่เก้าจากวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ และภายในอุโบสถเองจะเป็นส่วนที่จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเมืองโบราณศรีเวียงตาล สามารถเข้าชมเข้าเรียนรู้เข้าศึกษาได้นะครับ ซึ่งเป็นโบราณวัตถุที่พิธีการสถานชาติเชียงเป็นผู้มาดูแลมาควบคุมและขึ้นทะเบียนโบราณวัตถุไว้นะครับจัดแสดงเป็นการชั่วคราวภายในอุโบสถนะครับท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญสร้างกุศลนะครับ สามารถลงมาทำบุญสร้างกุศลได้ในส่วนของกองบริการของเราซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างในส่วนของที่มีองค์ปู่เกศแก้วนะครับ ที่เป็นพระประธานสีแดงองค์ใหญ่ที่ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นปฐมกษัตริย์ของเมืองโบราณศรีเวียงตาลแห่งนี้ท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญสร้างกุศลไม่ว่าจะเป็นการซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละสองร้อยห้าสิบบาท เพื่อสร้างเป็นสวนปฏิบัติธรรมก็สามารถแจ้งได้ หรือจะเป็นเจ้าภาพกองกฐินนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้เป็นบุญกฐินใหญ่ของวัดป่าดงตาลของเรา สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินได้กองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านจะได้รับ บ่วงนาคบาทนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกแล้วของวัดป่าดงตาลของเรานะครับ ไปเป็น ที่สักการะบูชา ท่านใดประสงค์ลงและกราบสักการะพื้นที่สามารถบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วเข้ากราบสักการะบริเวณด้านหน้าองค์พระประธานใหญ่นะครับองค์ปู่เกศแก้ว และสามารถเข้าชมพื้นที่ภายใน ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่เชื่อกันว่าเป็นบ่อน้ำพญานาคสิบสีสิบบ่อเป็นบ่อน้ำโบราณที่ผู้คนเล่าถึงกันมาหลายชั่วอายุคนแล้วนะครับ ซึ่งไม่มีใครเชื่อไม่มีใครทราบและไม่มีใครเห็นว่าสิ่งเหล่านี้จะมีอยู่จริงในพื้นที่นะครับ แต่วันนี้สิ่งนี้ก็ปรากฏให้เห็นด้วยสายตาของเรา เป็นบ่อน้ำพญานาคสิบสีสิบบ่อบ่อน้ำเมืองโบราณที่ถูกตัด หินศิลาแลงออกแล้วนะครับ ปรากฏเป็นน้ำ สีฟ้าสวยนะครับ ที่อยู่ภายในบ่อน้ำไม่เคยแห้งนะครับ ไม่เคยหายไป เป็นบ่อน้ำที่อยู่คู่กับเมืองโบราณศรีเวียงตาลมาตั้งแต่ สมัยอดีตกาลนะครับเป็นระยะเวลาเป็นร้อยเป็นพันปี
นี่เป็นหินศิลาแลงนะ คือเป็นก้อนเล็กๆนะเนี่ย
หากท่านใดประสงค์ที่จะลงชมพื้นที่ต่อก็ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบว่าด้วยเขตพุทธาวาสและเขตโบราณสถานโบราณวัตถุนะครับถอดรองเท้าเรียบร้อยก่อนก่อนเข้าชมพื้นที่ นุ่งห่มผ้าเรียบร้อยนะครับ แล้วเข้ากราบสักการะศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้วยจิตใจอันเป็นมงคล ไม่นำดอกไม้ธูปเทียนลงไปในบ่อไม่โยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำยกเว้นการโยนเหรียญเสี่ยงทายในส่วนที่เป็นหล่อพระพุทธบาทจำลองสามารถโยนเหรียญเสี่ยงทายได้นะครับ และไม่อนุญาตให้นำน้ำออกจากบ่อนะครับ ภายในบ่อน้ำสิบบ่อสิบสีของเรา ท่านใดประสงค์ที่จะรับน้ำบ่อน้ำเมืองลับแลโบราณสามารถเดินอ้อมไปด้านหลังจะเป็นส่วนที่เป็นอนุญาตให้นำน้ำศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาบรรจุขวดและนำไปประพรมเนื้อประพรมตัวได้นะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าชมพื้นที่ได้นะครับและเข้าชมสักการะในส่วนต่างๆหรือเข้ากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสนะครับวัดป่าดงตาลของเราซึ่งวันนี้ท่านมีจิต ศรัทธาได้มาร่วมนะครับในการนั่งรอต้อนรับญาติธรรมทุกท่านนะครับ ที่บริเวณกองการของเราท่านใดจะเข้ากราบสักการะท่านก็สามารถที่จะนะครับเข้ากราบสนทนาธรรมกับท่านได้เลยนะครับ
อื้อหือ ร้อนมากครับ
สมาชิก King Power ช็อปสนุกความสุขเป็นไปได้ไม่รู้จบ รับส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาท แล้วยังได้สนุกทริปเที่ยวซาปาฟรี เมื่อซื้อ cash card สามแสนห้าหมื่น บาท หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน
นี่ครับเป็นวัดป่าดงหนองตาลนะผู้ชมนะที่เขาขุดบ่อแล้วก็ เจอบ่อแบบที่เห็นนี่เลย นะครับเป็นน้ำเป็นหินศิลาแลงนะครับที่อยู่ในทุ่งนา นะที่อยู่ในทุ่งนาเนี่ย เขาให้ลงมาเดินได้นะผู้ชมนะเห็นไหมเดินได้แต่ต้องถอดรองเท้านะ นะครับเขาไม่ให้เอามือไปล้างในบ่อ นะ นี่นะบ่อแต่ละบ่อนี่ หายไปไหนแล้ว เธอ
ได้แล้วเป็นสีละ เห็นชัดเลย เห็นยัง เออ นั่นขอมี ยายให้เหรียญสองบาทใช่ไหม อีกอันหนึงโยนไม่เข้าอีกอันหนึงโยนเข้า หนึ่งบาท
โอ้ย มีสิเขาทายทายยิ้มนี่สิว่าเอาทายยิ้มนี่มาเอา
ถ่ายไปก่อน
ครับตอนนี้อยู่ที่
มีเทียนด้วย เขาวาง
เนี่ยจับ โอ้ยแต่สวยไปนั่นแหละแถวสดๆ น้ำเป็นจักสี น้ำเป็นบ่อละสี อ่ะถือเอา
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่ที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับ นี่ครับจิตรกรรมที่ท่านสร้างขึ้นมานะครับ
งานจักหลอก งานมุนจักหลอก ฮะ ลืมเก็บค่าที่เขา กำลังอีโกอีโกยไทย
ของพวกเนี้ยไปซื้อมาจากไหน
ก็ช็อปที่ Shopee ไง
ลดใจมาก
ถูกสุดแห่งปี โค้ดส่วนลด สองพัน โค้ดลดเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ซื้อเลยที่
เวลาปวดท้องแม่ให้แพนทานยาธาตุสี่ตรากิเลนจากขิงและสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแลจากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ โอ้ยโกยโกย
อันนี้น้ำหนึ่งก็ คนละสีนะ นี่คือสี สีออกเขียว
เฮง เฮงเฮง เฮง มาทางนี้เฮง จ๊ะเอ๋
อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนะผู้ชมนะนะครับ ที่วัดป่าดงหนองตาลนะเรามาดูน้ำแต่ละบ่อแต่ละบ่อเนี่ยสีจะไม่เหมือนกันนะอันนี้จะเป็นสีออกน้ำเงินอันนี้จะออกสี แดงๆอันนี้ก็ออกสีฟ้าฟ้า เห็นไหม อยู่ห่างกันประมาณสักสามเมตรนี่แหละ อ้าว เดี๋ยวมีกี่บ่อจะนับให้นะตรงเนี้ยสี่ละ นะครับมาทั้งทีต้องเดินให้ทั่วเป็นหินศิลาแลงนะอันนั้นเป็นรอยแมคโครที่เขาขุดนะผู้ชมนะเป็นเนียเกเขี้ยว เขาสับเข้าไปมัน ไม่ขึ้นเพราะเป็นหินศิลาแลงทั้งหมดเลย นะครับ สิบบ่อนะบ่อเล็กๆก็มี นี่เขียวฟ้าเลยเออน้ำไม่เหมือนกันสีแต่ละสีไม่เหมือนกันท่านผู้ชม เห็นไหมอันนี้สีอีกสีหนึ่ง นะครับ สีจะไม่เหมือนกันที่วัดป่าดงหนองตาลนะครับจังหวัดอุดร ตรงนี้เย็นจัง